ถ้าคุณเกิดราศีกุมหรือมีลัคนากุมฟังให้ดีคุณคือราศีแห่งนักปฏิวัติ นักคิดล้ำยุคและผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงคุณมีพลังของดาวยูเรนัส และดาวเสาร์นะซึ่งเป็นดาวแห่งนวัตกรรมการปฏิรูปและกฎระเบียบ ทำให้คุณมีความสามารถในการคิดนอกกรอบและเป็นผู้นำแนวคิดใหม่ๆแต่บางครั้งนะฮะคุณอาจจะรู้สึกแปลกแยกแปลกนะฮะ หรือมีไอเดียที่ยิ่งใหญ่นะฮะแต่ยังไม่รู้จะทำให้เป็นจริงได้อย่างไรวันนี้ผมจะมาเผย7วิธีดึงดูดความสำเร็จนะฮะที่จะช่วยให้คุณใช้พลังของดาวยูเรนัสนะและดาวเสาร์นะฮะดึงดูดนะฮะโชคลาภความก้าวหน้าและชีวิตที่เต็มไปด้วยอิสระถ้าพร้อมแล้วไปกันได้เลยนะฮะ ราศีกุมเนี่ยนะครับจริงๆบางตำราถ้าเป็นทางไทยจะเป็นราหูนะฮะก็ต้องบอกว่าอิงตามโหราศาสตร์พระเวทนะฮะ พิมพ์คำมงคลบวกๆใต้โพสต์นี้นะครับแล้วขอให้ท่านโชคดีนะครับเช่นโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยนะฮะขอให้พลังงานนี้สะท้อนกลับถึงท่านทันทีวิธีการที่1ให้คุณใช้พลังของดาวยูเรนัส เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงนะฮะคือราศีกุมเนี่ยถูกปกครองโดยดาวยูเรนัสนะฮะซึ่งเป็นดาวแห่งนวัตกรรมการปฏิวัติความคิดแนวใหม่ถ้าคุณสามารถใช้พลังนี้ได้อย่างถูกต้องคุณจะกลายเป็นผู้นำแห่งอนาคตคือวิธีการเสริมพลังของดาวยูเรนัสเนี่ยคุณอาจจะสวดโอมยูเรนัสนะมะหะนะฮะเพื่อเปิดพลังแห่งนวัตกรรม ฝึกคิดนอกกรอบและไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์เดิมๆหรือคุณอาจจะสวดบทราหูก็ได้นะบางตำราก็ราหูเป็นดาวประจำตัวนะอาจจะโอมราหู นะมะหะนะอะไรเงี้ยได้ นะฝึกคิดนอกกรอบให้มากๆนะฮะแล้วก็ใช้หินนำโชคนะครับเช่นพวกแอมมิทิสนะฮะ ลาบาโดไรต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อเสริมพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะต้องมีเครื่องรางมงคลนะฮะในความเชื่อของโหราศาสตร์พระเวทเนี่ยเครื่องรางที่มีการปลุกเสกตามตำราโบราณในตำแหน่งดวงดาวที่ดีเนี่ย ที่เอื้อต่อพลังงานราศีคุณเนี่ยก็จะเสริมอำนาจของราศีคุณให้อย่างเต็มที่อันนี้ผมมีให้ท้ายคลิปท่านใดสนใจนะเมื่อคุณปลดล็อกพลังของดาวยูเรนัสคุณจะสามารถสร้างสิ่งใหม่ที่เปลี่ยนแปลงโลกได้ วิธีการที่2ให้ใช้พลังของดาวเสาร์นะสร้างรากฐานที่มั่นคงนะฮะ แม้ว่าราศีกุมจะมีพลังของดาวยูเรนัสนะฮะแต่คุณยังมีดาวเสาร์ซึ่งช่วยสร้างความมั่นคงและวินัยถ้าคุณต้องการความสำเร็จที่ยั่งยืนคุณจะต้องผสมผสานความคิดสร้างสรรค์เข้ากับความมีระเบียบ ฉะนั้นวิธีการใช้พลังของดาวเสาร์ให้เป็นประโยชน์นะคุณอาจจะต้องสร้างโครงสร้างให้กับชีวิต เช่นนะการจัดลำดับความสำคัญของงานนะฮะวางแผนระยะยาวและยึดมั่นกับเป้าหมายของคุณใช้ Deep Work นะฮะฝึกทำงานโดยไม่มีสิ่งรบกวนเลยนะฮะ เมื่อคุณรวมพลังของดาวยูเรนัสดาวเสาร์เข้าด้วยกันคุณจะกลายเป็นผู้สร้างอนาคตนะวิธีการที่3ให้ใช้พลังของความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยีคือราศีกุมเนี่ยมันมีพรสวรรค์นะอยู่แล้วเนี่ยมีพรสวรรค์ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์ถ้าคุณต้องการดึงดูดความสำเร็จคุณต้องใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์วิธีการใช้เทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์เพื่อความสำเร็จนะฮะคุณควรเรียนรู้พวก AI Blockchain หรือเทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะใช้แพลตฟอร์มดิจิตอลนะฮะ เพื่อสร้างตัวตนเช่นพวก YouTube Podcast นะฮะ บล็อกนะฮะ TikTok อะไรก็ได้นะฮะ Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะฮะฝึก Design Thinking นะฮะ ฝึกคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ เมื่อคุณใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ คุณจะสามารถสร้างอนาคตที่คุณต้องการได้ ให้คุณใช้วิธีการที่4นะฮะใช้กฎแรงดึงดูดในแบบเฉพาะราศีกุมเลย ราศีกุมสามารถใช้กฎแรงดึงดูดได้อย่างทรงพลัง และคุณมีความคิดที่เปิดกว้าง และสามารถเขียนภาพอนาคตได้อย่างลึกซึ้ง วิธีการใช้แรงกฎแรงดึงดูดเพื่อสร้างความสำเร็จ เขียนเป้าหมายของคุณและกำหนดเส้นตายให้ชัดเจน ใช้ affirmation นะครับ เช่น ฉันเป็นผู้สร้างอนาคตที่ต้องการเป็นคำยืนยันบวกนะฮะฝึก visualization จินตนาการถึงอนาคตของคุณอย่างละเอียด ทั้งรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส เอาให้ครบอายตนะ6อะตาหูจมูกลิ้นกายใจนะเช่นให้มันนึกภาพเห็นแบบชัดเจน ดวงตาเห็นเป็นสีอะไรนะฮะ เป็นเงาแบบไหนนะฮะ ความคมชัดนะฮะอะไรแบบเนี้ยนะเป็น3มิติให้ได้นะฮะจินตนาการถึงความสำเร็จนะฮะแล้วก็ให้กายเนี่ยนะฮะรู้สึกร้อนเย็นหนาวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยได้นะฮะ ก็ลองไปดูนะฮะเมื่อคุณใช้กฎแรงดึงดูดอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็คุณจะสร้างอนาคตได้อย่างยอดเยี่ยม วิธีการที่5ให้ใช้พลังของเครือข่ายนะฮะและการเชื่อมโยงของคนที่มีแนวคิดเดียวกัน คือราศีกุมเป็นพลังแห่งการเชื่อมโยงนะเป็นภพลาภะของโลกและสามารถสร้างเครือข่ายที่ทรงพลังได้ ถ้าคุณต้องการความสำเร็จคุณจะต้องอยู่กับคนที่มีวิสัยทัศน์เดียวกัน วิธีการสร้างเครือข่ายเพื่อดึงดูดโอกาส พบปะและทำงานร่วมกับคนที่มีแนวคิดสร้างสรรค์ นะฮะคุณอาจจะใช้โซเชียลมีเดียเพื่อเชื่อมต่อกับผู้มีอิทธิพลในวงการของคุณ คุณอาจจะสร้าง community ที่ช่วยส่งเสริมแนวคิดใหม่ๆ เมื่อคุณมีเครือข่ายที่แข็งแกร่ง คุณจะไม่มีวันขาดโอกาส วิธีการที่6นะครับให้คุณใช้พลังของอิสระและการเป็นตัวของตัวเอง คือราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่ต้องการอิสระ ถ้าคุณต้องการความสำเร็จคุณจะต้องกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง วิธีการเสริมพลังแห่งอิสรภาพ ก็คือคุณควรไม่กลัวที่จะเป็นตัวเองนะฮะแล้วก็แสดงออกถึงความคิดของคุณ หลีกเลี่ยงระบบที่กดขี่และสร้างเส้นทางของตัวเองนะฮะ ทำงานที่คุณรักและมีอิสระในการควบคุมชีวิต เมื่อคุณเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่คุณจะสามารถดึงดูดความสำเร็จได้ วิธีการที่7นะครับให้คุณเขียน Mission Statement เพื่อกำหนดอนาคตของคุณ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนเขาจะมี Mission Statement นะฮะเพราะมันจะช่วยให้พวกเขาเนี่ยฮะมีเป้าหมายที่ชัดเจน ในวิธีการเขียน Mission Statement ให้ทรงพลัง เขียนเป้าหมายของคุณให้ชัดเจนและโฟกัสกับมันให้มากๆ ใช้คำที่มีพลังเช่นฉันเป็นผู้สร้างอนาคตของตัวเอง ท่อง Mission Statement นะฮะทุกเช้าและก่อนนอนนะฮะตัวอย่างการเขียนให้ทรงพลังเฉพาะสำหรับราศีกุมนะฉันเป็นผู้นำแห่งอนาคตคือมันต้องมีคำว่าอนาคตนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวถึงจะดีนะฮะฉันสร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงโลก ฉันใช้พลังของตัวเองเพื่อสร้างชีวิตที่ดีที่สุด คือราศีกุมเนี่ยนะฮะปีนี้เนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ คือดาวการเงินของคุณเนี่ยเคลื่อนในจุดที่4แล้วก็ไปเคลื่อนในจุดที่5นะครับอยู่ในมุมดีๆอยู่ดาวการเงินเนี่ยอยู่ในมุมดีแล้วก็ เงินเนี่ยได้ดีนะฮะ ไปปลายปีก็เป็นมหาอุดจะเข้าอริหมายถึงว่าอาจจะรายจ่ายเยอะแต่ว่าปีนี้จะหาเงินได้มากนะฮะนับตั้งแต่นี้ไปเนี่ยนะ แล้วก็ ดาวราหูจะย้ายออกจากเรือนการเงินด้วยนะฮะเข้าประทับดวงแต่เป็นเกษตราธิบดีถ้าหลักโหราศาสตร์ไทยนะฮะ ราหูเนี่ยเป็นเกษตรดาวประจำตัวเป็นเกษตรนะฮะมันก็หมายถึงความมั่งคั่งความมั่นคงนะฮะแต่ต้องระวังพวกถูกโกงถูกหลอกลวงหรือการศึกษาเทคโนโลยีใหม่ๆถ่ายในแง่ดีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆการเปลี่ยนตัวเองการตายจากสิ่งเดิมๆอสุริน มีกรทางโหราศาสตร์บอกอสุรินถึงลัคนาในบาปพระเคราะห์จรไปมาต้องทับกันทั้งจันทร์ทับลัคนาทายตัดชีวาถึงอาสันคือราหูเข้าผ่านชีวิตชีวิตอาจจะเปลี่ยนตายจากของเดิมๆก็ได้บางคนอาจจะเจ็บป่วยนะครับก็ต้องระวังบ้างนะฮะให้ย้ายที่อยู่ถ้าย้ายได้นะนับตั้งแต่5พฤษภาไป จนถึงพฤศจิกา69เนี่ย เปลี่ยนงานเปลี่ยนชีวิตหรือเปลี่ยนรูปแบบชีวิตก็ได้คุณเอา7วิธีเนี้ยไปเปลี่ยนตัวเองนะฮะเพื่อปรับปรุงพลังงานใหม่ๆเข้ามาสู่ตัวนะครับผมก็มีเครื่องรางหนึ่งนะฮะที่สร้างนะครับจากตำราโบราณนะฮะจากองค์ความรู้จากตำราโบราณนะเช่นสุริยะสิทธันตะนะเป็นตำราโหราศาสตร์กว่า 5,000 ปีนะครับก็เนี่ยเป็นพุทธสิกขีที่1นะครับปลุกเสกผ่านพิธีกรรมโบราณเป็นพิธีกรรมลับเลิกลับนะที่คำนวณพลังจักรวาลนะจากคัมภีร์โบราณนะฮะแล้วก็ผ่านกระบวนการปลุกเสกนะฮะจากวิธีจากตำราโบราณเลยนะฮะซึ่งขลังมากแล้วก็ไปให้พระสายกรรมฐานนะซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ผมนะที่ผมนับถือมากให้ท่านปลุกเสกให้ซึ่งท่านไม่อยากแสดงตัวด้วยนะครับท่านไม่ปลุกเสกแต่ว่าใช้พลังจิตของท่านนะฮะในการปลุกเสกและใช้พิธีกรรมที่ผมศึกษามาแล้วก็ตำแหน่งดวงดาวที่ผมศึกษาและคำนวณพลังจักรวาลจากตำราของมหาฤาษีผู้เป็นกูรูด้านโหราศาสตร์เนี่ยเอามาปลุกเสกตรงนี้เพราะฉะนั้น เครื่องรางนี้เนี่ยคือพุทธสิกขีที่หนึ่งนะเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาล เป็นผู้ตื่นรู้ก่อนการเป็นผู้นำด้านปัญญานะจากนี้ก็จะไปเสริมด้านปัญญานะปรับสมดุลชีวิตดึงดูดโอกาสดีๆเปิดช่องทางรายได้ใหม่นะครับดึงดูดโชคลาภลดอุปสรรคต่างๆนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยนะครับเครื่องรางเนี้ยนะครับก็มีประสบการณ์นะท่านที่บูชาไปจริงมันก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เขา ไลน์มาบอกเนี่ย เขาบอกเนี่ยบูชาพุทธสิกขีมาแล้วนะฮะดีมากเลยค่ะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะคนนี้บอกบูชาพุทธสิกขีมาถูกหวยลาวบ่อยมาก คนนี้บอกมีโชค700,000 บาทเขาส่งบัญชีมาให้ดูเขาบอกสวัสดีค่ะบูชาพุทธสิกขีมาค่ะมีโชค700,000 บาทตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีโชคใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะศรัทธาพระองค์ท่านมากทำงานราชการไม่ได้ค้าขายถ้ามีเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีจะเป็นเงินกู้ยืมมาค่ะเพราะมีรายได้รายเดือนคนนี้บอกเกือบถูกรางวัลที่1เนี่ยเขาไปเลี่ยมมาเนี่ยเขาก็ส่งลอตเตอรี่มาให้ดูด้วยเนี่ยเขาผิดเลขท้าย เขาผิดตัวหน้า3ตัวนะตำแหน่ง3ตัวนะฮะ แต่ช่วงท้ายเนี่ยถูกหมดนะฮะเกือบถูกรางวัลที่1เขาบอกแต่ได้เลขท้าย2ตัวมานะได้ค่าเลี่ยมคืนก็นี่ก็เป็นประสบการณ์บางคนก็เนี่ยเอาไปพวกเทรดหุ้นนะฮะไปลงทุนอย่างเงี้ยใช้งานที่ต้องใช้ในการตัดสินใจค่อนข้างสูงเนี่ยเป็นงานด้านปัญญาเป็นครูอาจารย์งานด้านการศึกษางานด้านการบริหารอย่างเงี้ยก็เสริมเพราะว่าเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลจะเสริมปัญญาเสริมการตัดสินใจต่างๆด้วยนะครับดึงดูดโอกาสดีๆนะให้เราพบช่องทางดีๆด้วย บางคนไม่ได้เล่นหวยเนี่ยมันไม่ได้แบบคือมันไม่ใช่ว่าไปเสริมเหมือนกันหมดทุกท่านนะมันแล้วแต่เหตุเป็นไปของแต่ละท่านแต่ว่าก็จะไปหนุนดวงท่านนะเป็นความเชื่อที่ว่าหนุนดวงทุกด้านครับ โดยหนุนปัญญามาก่อนนะครับบางคนใช้ตัดสินใจทำธุรกิจนะฮะอะไรเงี้ยก็เอาไปพกติดตัวเอาไปบูชาก็จะมีคู่มือบูชาแนบไปนะเป็นวันมงคลแล้วก็วิธีการทำบุญนะครับ ให้เหมาะเพื่อปรับพื้นฐานราศีท่านด้วยนะฮะเฉพาะราศีนะครับอันนี้ก็ราศีกุมก็ลองเอาไปดูนะฮะพุทธสิกขีที่1คือพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลในเถรวาทเนี่ยอาจจะเรียกชื่อนึงนะฮะมหายานก็อีกชื่อนึงนะอภิปัชญาเนี่ยก็ชื่อว่าพุทธนิรันดร์อย่างเงี้ยเป็นพุทธะที่ดำรงอยู่ตลอดไป อย่างเป็น พระสายกรรมฐานบางรูปก็อาจจะเรียกว่าพุทธสิกขีที่1นะฮะแต่มันก็ให้เข้าใจว่าเป็นพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลเจตนาในการสร้างตรงนี้นะครับนะท่านใดอยากจะได้ก็ทักข้อความหน้าช่อง